มาสวัสดีครับพี่น้องปองไปสุขุทุกคนมาพอกับบาลัดอีกคือเก่า ก้อยเนื้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินตั้งต้นตั้งนานแล้วมามามา ผักหลายอย่างเลยผักกาดหินแล้วก็ผักนางเลิศหรือว่าผักอีเลิศนะครับ ผม อันนี้ก็ผัก ผักแพรวครับมาก้อยเลือดร้อยเลือดคักๆฝากพี่ฟังนอกเป็นกำลังใจบาลัดด้วยครับบ่หลายอย่างกิน ใน คำใหญ่เลยพี่น้อง ไหน คำใหญ่เลย อืม อืม ผักแพรว อืม แซ่บ กระเทียมไทย อืม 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 ครับ อืม อืม คำใหญ่เลย ครับ ครับ อืม ใส่ตับให้หลายๆเลย ฉ่ำเนาะ ครับ อืม อ้าว ทำไงนะ ทำไงก็ แซ่บแซ่บ อืม ทำยังไงเลย ครับ อืม อืม เดือนปลามา
ฮะ
เดือนน้ำปลาไหม แป๊บแป๊บ เนี่ย ทำยังไงเลยพี่น้อง อืม อืม ผมลำอยู่คือเก่าเนาะ อืม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามบาลาเด้อเพื่อให้บาลาทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ